มีมติเกี่ยวกับ เรื่อง ของประกันสังคมอ้าวอันนี้หลายคนคงเกี่ยวข้อง มาตรา 33 กับมาตรา 39 โดยเฉพาะมาตรา 33 เนี่ยมันเป็นก้อนใหญ่ ผู้ทำงาน ลูกจ้างทั้งหลายที่มีนายจ้างเนี่ย ต้องเป็นมาตรา 33 คือเขาจะลดเงินสมทบ กองทุนประกันสังคมทั้งสองขา ทั้งของฝ่ายนายจ้างก็ลูกจ้างลง นะฮะเดิมเนี่ยต้องจ่ายเข้ากองทุน ร้อยละ 5ของค่าจ้างผู้ประกันตน คราวนี้ก็ลดไป 2% ครับ เหลือส่งเข้ากองทุน ฝ่ายละ 3% พอ ส่วน มาตรา 39 ประกันตนเองนี่นะครับ อันนี้ก็จะลดให้ จากเดิมเนี่ยต้องส่ง 432 บาท ก็ให้ส่งเดือนละ 240 บาทครับ อันนี้ 3 เดือนนะครับ ตั้งแต่ตุลาคมจนถึงธันวาคมนี้ครับ ก็จะได้แบ่งเบาภาระทั้งคู่ทั้งนายจ้างและก็ผู้ประกันตน ในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ค่าครองชีพแบบนี้นะครับ